ตอนเครื่องประดับหอม
วันนี้อากาศดีนะ
นั่นน่ะสินะ
ฟ้าโปร่ง
ฟ้าฝนเป็นใจ
เป็นไง
นับนะคอยนับนะ
ได้เลย
มันเท่าไหร่กันแน่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
คิดเร็วนี่
อะไรเหรอ
ไปให้พ้นนะเจ้านกตัวนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจิกกัดไม่ปล่อยเลย
ระวังนะระวังนะ
ดีๆนะระวัง
เฮ้ยมาแล้ว โอ้ย
ไม่ระวังเลยอ่ะ
จริงเลยทำงานกันอยู่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยน่าสงสารจริงเลย
นี่จุกะ ฉันน่าสงสัยว่าเจ้าอ้วนเนี่ย ได้ชื่อว่าเป็นร้อยปราดได้ยังไงเนี่ย นอกจากเกิดวันเดียวกับมโหสถแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษให้พูดถึงได้เลยอะ
แวนะ นายนี่มีความจำเป็นเลิศอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่าเนี่ยฮะ เจ้าอ้วนก็มีความสามารถด้านความซุ่มซ่ามแบบหาตัวจับยากยังไงเล่าสมกับเป็นร้อยปราดเหมือนกันนะ
เฮ้ยเจ้าอ้วน นายหัดทำอะไรมีประโยชน์บ้างสิ เดี๋ยวพวกเราร้อยปราดผู้ติดตามมโหสถจะเสียชื่อหมดนะเพราะนายอะ
ข้าชื่ออ้วนนะไม่ใช่อ้วนนะทำไมพวกฉลาดฉลาดแบบเจ้าถึงชอบเรียกชื่อข้าผิดว้ายอ้วนตัวเถน
เฮ้ย เห็นไหมจุกะ พูดไม่ทันขาดคำเลย เกือบทำของกลางเสียหายอีกแล้ว ไหนนายลองใช้ความสามารถในการเลียนเสียงของนายเลียนเสียงดุดุของแม่เจ้าอ้วนดูหน่อยเซ่
โอ้ อ้วนนะเจ้านี่ซุ่มซ่ามจริงๆ เดี๋ยวแม่ก็ตีเลยทำของกลางเสียหายหมด
เอ๋ของกลางอะไรเหรอ
ก็เนี่ยมีคนมาร้องทุกข์แต่มโหสถยังไม่กลับมาจากการติดต่อการค้าเลยให้นั่งรออยู่ในห้องร้องทุกข์ป่านนี้ทะเลาะกันใหญ่โตแล้วละมั้ง
รู้แล้ว
อ้าว จะไปไหนอะเจ้าอ้วน
อุ้ยไปห้องน้ำ
ว้าจะพาฉันไปไหนเจ้าอ้วนว้า จะฟ้องมโหสถ
เฉยๆเถอะนะ อุ้ยไงจ้ามโหสถ
เธอนั่นแหละแม่หัวขโมย เธอนั่นแหละแม่หัวขโมย เธอนั่นแหละ อ๋อ
ขอโทษนะที่ทำให้รอนาน พี่สาวทั้งสอง เดือดร้อนอะไรมา มโหสถคนนี้จะตัดสินคดีให้เอง
อย่างนั้นเหรอจ๊ะขอโทษด้วยนะจ๊ะที่เสียมารยาทแต่เคยได้ยินมาว่ามโหสถเป็นหนุ่มน้อยรูปงามนะจ๊ะ
นั่นน่ะสิ เอ๊ะ ไม่ใช่หมูยักษ์แบบนี้
คือว่าฉันนี่แหละมโหสถ แหมคนเราไม่ควรตัดสินกันที่ภายนอกนะ เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องเดือดร้อนของพี่สาวทั้งสองกันเลยดีกว่า
อย่างนั้นเหรอ
ก็ได้
ฉันเป็นเจ้าของแผงขายเครื่องประดับในเทวศาลาสร้อยที่พ่อมโหสถใส่อยู่ตอนนี้ก็คือสินค้าที่ฉันคิดค้นขึ้นมาใหม่ ให้มีกลิ่นหอมนะจ๊ะ
อย่าไปเชื่อที่คนนี้พูดนะคะพ่อหมูสดเอ้ยมโหสถ ฉันตั้งหากคิดค้นขึ้นมาก่อนยายคนนี้มาด้อมๆมองๆร้านฉันหลายทีแล้วเพราะฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวก็ขโมยของของฉันไปเลย
โกหก
เธอนั่นแหละที่โกหก
แล้วกลิ่นที่ว่าเนี่ยเป็นกลิ่นอะไรล่ะครับ
กลิ่นกุหลาบค่ะ
กลิ่นมะลิค่ะ
กลิ่นกุหลาบ
กลิ่นกุหลาบกับมะลิรวมกันเหรอ
ว่าไงคะพ่อหมูสดคนเก่ง
อีกแล้ว
สรุปว่าเครื่องประดับชิ้นนี้เป็นของใคร
ช่วยด้วยนะคะ
กิมกี่สีสิฉาย
หมูตอน หมูตอน ตกกระป๋อง
เงียบเงียบเงียบสุวปดกดูไปก่อนว่าอุวันนะจะทำยังไงนะ
สงสัยงานเนี่ยมีมึนแน่เลย
สวมรอยเป็นมโหสถแบบเนี้ยต้องแกล้งซะให้เข็ดเลย
ว่ายังไงล่ะคะ ของใครคะ
ขี้ออกแล้วแล้วทำไมพี่สาวถึงไม่แบ่งกันน่ะ
เอาอะไรมาคิดเนี่ยเนี่ยแหละนักปราชญ์น้อยแห่งวิทิลาไม่เห็นฉลาดสมคำล่ำลือเลยเนี่ย
ท่านมโหสถครับน้ำที่ท่านมโหสถสั่งได้แล้วครับ
ขอบใจจ้ะ
น้ำครับ
ดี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 
โอ๊ยโอ๊ยซุ่มซ่ามจริงๆเลยค่ะเผลอทำน้ำหกใส่ของกลางได้ยังไงข้าอุวนะต้องขอโทษด้วยนะ
ว้ายแม่จ๋า
ซุ่มซ่ามจริง
หอมกลิ่นมะลิกลิ่นมะลิแบบนี้ใช่แน่ๆพี่สาวคนนี้เป็นเจ้าของสร้อยเส้นนี้
ไม่นะไม่นะฉันพูดว่าเป็นกลิ่นมะลิตะกี้นี่ใช่ไหมล่ะ
กลิ่นกุหลาบ
กลิ่นกุหลาบกลิ่นกุหลาบกลิ่นกุหลาบ
กุหลาบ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 หยุดเรียกเสียงฉันสักทีฉันผิดไปแล้วล่ะค่ะท่านมโหสถอย่าเอาเรื่องเอาราวฉันเลยนะคะฉันสำนึกผิดแล้วล่ะค่ะ
ประโยชน์ของวิชาเลียนเสียงของจุกกะเขาละ
ท่านมโหสถจะตัดสินยังไงดี
เอานางขโมยเข้าคุกเลยค่ะ
เราควรทำยังไงกับคนผิดที่มาสวมรอยดีท่านมโหสถ
รือบื้อรือบื้อ รือบื้อ
ฉันขอโทษนะจริงๆแล้วฉันไม่ใช่มโหสถอะไรทั้งนั้นนะฉันแค่อยากทำอะไรให้เพื่อนๆคนอื่นๆยอมรับในความสามารถของฉันก็แค่นั้นเอง
เอาละพี่สาวทั้งสองข้าอยากจะขอแนะนำสักนิดว่าเรื่องครั้งนี้ข้าอยากให้เลิกแล้วต่อกันไป พี่สาวเจ้าทุกข์ก็ถือว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนของความไม่รอบคอบส่วนพี่สาวที่ขโมยของก็เอาความผิดครั้งนี้เตือนใจคราวหลังจะได้ไม่ทำแบบนี้อีกรวมถึงคนที่สวมรอยเป็นคนอื่นด้วยนะเจ้าอ้วน
เจ้าอ้วนชอบสวมรอย เจ้าอ้วนชอบสวมรอย เจ้าอ้วนชอบสวมรอย
งั้นฉันขอคืนนี้ให้มโหสถแล้วกันโอ้ย
ใครบอกว่าเพื่อนๆไม่ยอมรับเจ้าอ้วน
ยอมรับว่าซุ่มซ่ามเป็นที่หนึ่งเลย
อุ้ยเอ๊ะแล้วไม่ทำมโหสถล่ะว้าวอุ้ย โอ้ยดูสิหักเลย
เจ้าอ้วน
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพราะในช่องตูนไทยๆของเรา มีการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ